ไลฟ์แล้วค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี สวัสดีเพื่อนๆ สมาชิกแม่น้องเจดเด้อจ้าเด้อ มื้อนี้มีโอกาสมาไลฟ์สดนะคะ ไลฟ์สดใน YouTube ของตัวเองนะคะ หายหน้าหายตาไปนานเนาะค่ะ เพราะว่าไปติดหวย เอ้ย ไม่แม่น ไปติดการพนันเนาะค่ะ ปอกเกอร์ <laughs> ไปเล่นหนักไปหน่อยนะคะ ปอกเกอร์ เราจะไม่พูดนะคะ เป็นพูดแบบนี้ไปเลยเนาะ ปอกเกอร์ ตอนนี้ก็จะมาพามาเบิ่งห้องนวดนะคะ ห้องนวดที่จะใช้ทำเงินนะคะ ไปติดเบอร์เกอร์ตั้งนานนะคะ นี่เราก็มาเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมใหม่นะคะ ไลฟ์สด YouTube บ่อยๆ นะคะ Good morning everyone on my channel นะคะ บ่มีหยังหลายจ้า มื้อนี้ปวงๆ นี้จะน้อยก็มาสวัสดีมาทักทายเพื่อนๆ ชาว YouTube ทุกๆ ท่านเด้อค่ะเด้อ ผู้ใดที่เคยกดเป็นหมู่กันในคอมเมนต์ก็แวะมาทักมาทายได้นะคะ สำหรับคนที่ติดตาม สำหรับคนที่ติดตามแต่กี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อค่ะเด้อ เป็นกำลังใจให้กันแหน่สำหรับคนที่ติดพนวพนันแล้วก็เปลี่ยนพฤติกรรมใหม่นะคะนะ อันนี้ก็สิมาไลฟ์สดนะคะ ห้องนวดนะคะ สวยไหมคะ ห้องนวดของแม่น้องเจษนะคะ ยังไม่ได้จัดห้องใหม่นะคะ เดี๋ยวสิพยายามจัดห้องใหม่ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนเด้อจ้าเด้อ บ๊ายบายค่ะ หัวฟูไปเลย